สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะพี่น้อง ยายต่อมเฮ็ดข้าวต้มผัดค่ะพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละยายต่อมมาอุ่นแล้วก็เลยมาหุงข้าวหอมมะลิใส่ ข้าวก่ำนำ เฮ็ดข้าวกล้องกินจ้ะ
ต้องเป็นยังไง
ได้แต่เนี่ยต้ม น้ำทิ่มแม่นบ่ลวกทิ่ม ยายแล้วว่าสิเฮ็ด น้ำตกหมู ต้มน้ำลวกหมูก่อนซั่น ยายต่อมให้พี่น้องเบิ่งข้าวต้มผัดค่ะพี่น้องข้าวต้มผัดแบบบ้านๆน่ะ บ่ได้ใส่กล้วยดอกจ้ะ ผัดแต่กะทิน้ำตาลปี๊บใส่ค่ะพี่น้องแล้วก็มาห่อใบตอง หมู ติดมันค่ะพี่น้องพ่อใหญ่แล้วสิเฮ็ดน้ำตกกิน อันลวก ต้มน้ำทิ่มแล้วก็มาเฮ็ดให้มันแห้งๆคือเฮาย่าง แล้วก็เอาไป เฮ็ดน้ำตกใส่ข้าวคั่วจิ ยำ กินกับข้าวงายค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่
ปอกสตอ
สวัสดีท่านผู้ชมแน่สวัสดีท่านผู้ชมให้ยาย
สวัสดีครับปอกสตอป่ะเนี่ย
ปอกสตอกินกับ
ปอก ให้ภรรยากิน
ไม่ กินกับแจ่วกับนั่นกับนี่พี่น้องอันลูกเขยเอามาแต่น้ำหนาวแต่ดูหลายๆยาย
ลาบ
ตอมอัดช่องฟิตไว้เอามาล้างปอกกินค่ะพี่น้อง
ลาบหมู
กินกับอันนี้ยังก็ ลาบน้ำตกเนาะ กำลังเอาเนื้อดาบกระทะอยู่ ให้มันแห้งจักหน่อยค่ะมาหั่นจ้ะพี่น้อง มันก็ดีๆอยู่เด้อล่ะค่ะพี่น้องแต่หมากกระดำซื่อๆเอาก็มาปอกเอา
เจ
แก่หน่อยเนาะเนี่ย ให้ต่ำเอาแช่ช่องฟิตไว้ ลูกก็มาแต่ดูแล้วล่ะ
นี่มันจะขึ้นมา
จักว่าสิขึ้นมาขึ้นมาก็ไม่ยากกักตัวจนเด้บัดยามกลับไปก็ก็สิยากอีกนะนะก็เลยพากันเฮ็ดเวียกอีกใหม่ซะก่อน เฮ็ดไร่ อยู่น้ำหนาว พ่อใหญ่เลาปอกให้พ่อใหญ่เลาปอกดี ยายต่อมปอกบ่ค่อยได้กินดอกอันกินฮอดอันเยื่อผักเหลืองเหลืองมันเด้ กินแล้วก็อัน ยำบ่อยากขาด หน้าตาเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง กำลังร้อนๆอยู่มาได้จ้ามาได้กินอันปอกหลายๆอันนะไหมลูกปอกหลายๆอันเลี้ยงให้เพิ่นเบิ่งนำน่ากินบ่ ต้มผัดบ้านเฮาแบบบ้านๆพี่น้องแบบ เฮา แต่ว่าบ่มีกล้วยค่ะปกติต้องได้ใส่กล้วยนะ เสียงโทรศัพท์ ต้มผัดค่ะพี่น้อง
ผู้คนบ่มีได้ไร
หืม น่ากินบ่จ้าข้าวต้มผัดใส่ข้าวก่ำค่ะพี่น้องข้าวก่ำข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวก่ำผสมกันค่ะพี่น้องคันถ้าเอาแต่มันหลายก็บ่ค่อยนิ่มปานใด ก็ต้องผสมข้าวขาว นิ่มดีค่ะพี่น้อง หวานจ้ะ หวานแซ่บ โอ้
ลาบหมูลงกิน
ตากำลังเฮ็ดลาบ ตากำลังหั่น เฮ็ด ลาบหมูไปกินลูก ลาบยำลาบยำคอหมูก็ยำหมู ติดมัน อันนี้ก็เป็นข้าวต้มค่ะพี่น้องข้าวต้มผัดจ้ะ
กำลังหิวแซ่บอยู่แล้วกำลังหิว
ห่อให้หลานซ้ายกินหลานซ้ายมัก มาค่ะมาพี่น้องหลายเมนูค่ะเมื่อเนี่ย ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาติดตามค่ะพี่น้อง ยายต่อมขอขอบคุณหลายๆจ้า ตำบักพริกป่นให้พ่อใหญ่ก่อนพริกป่นหมดทอดบักพริกมาหั่นก็ได้ตำเฮ็ดพริกป่นให้พ่อใหญ่แล้วปรุงค่ะพี่น้อง แต่ยายต่อมไปตำแป๊บนึง
ใส่ พริกป่น
เอาบักนาวได้บ่ได้
พริกป่นข้าวคั่ว
ตั้งแต่บักนาวมาไว้ให้ตา
น้ำปลา นี่ ชูรส ชูรสเล็กน้อยของนัว
แซ่บ
นี
บ่ใส่ชูรสก็บ่แซ่บแล้วเนี่ย
่
ของแซ่บของนัว
หอมใส่หอมด้วยบ่นี่
หอมใส่
เออ บักนาว เดี๋ยวบักนาวมัน ร้านที่กินน้ำไม่ได้เผ็ดไร
หลายหลานชายกินบ่ได้ติ กับบักพริกหน่วยเอาเฮาก็ได้
อืมนั่น คนด้วยกัน
เอาน้ำร้อนมาใส่จักหน่อยบ่
น้ำใส่ยังน้อยกัน
ภูมิกดน้ำร้อนมายายเนี่ย กดน้ำร้อนมาใส่อัน ยำคอหมูเนี่ยนะ
ร้านซ้ายนี่ยังน้อยไหมเนี่ย อาจจะดู เดี๋ยวเดี๋ยวตาที่แบ่งให้
คนให้มันให้พวกพวกอ่า คนให้เข้ากันก่อนลูก
คนเบิ่งเบิ่งตาคนด้วย เออลงคนก็ได้โอ้
โอ้เก่งใช่ปะ
เก่งเก่งเก่ง มา อาจารย์มาตาแบ่งออกให้
จานมาแบ่งออกลูกกินข้าวกินน้ำก่อน
นี่นี่นี่ก็ได้เอานี่ก็ได้อันนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
อืม เอา
ตาใส่พริกไหมบัดเนี่ยสองคนกับอ้ายกับน้องมาลูกเอากินเอาข้าวมาย้ายก็อุ่นไปแล้ว
สองคนวันนี้ตาดีกินที่
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้เด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวง่ายน้ำกันค่ะ
แซ่บแซ่บมา
ผักย้ายกับบ้านเตรียมดอกจ้า
อืม
เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่ไปเจ็บ
แซ่บอยู่แปดเชฟ <laughs> อาน้ำอุ่นใช่ไหม
แซ่บแล้วบอกเลย
เด้อืมล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าคลิปหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะคะพี่น้อง
อ่ะให้รับ
สวัสดีค่ะ